จะมอบอั่งเปาให้กับพี่น้องแชมป์จัดไปทุกคนซองละ 200 ล้านบาท เป็นเด็กปั๊มและภารโรงทำความสะอาดในห้างเนี่ยนะฮะเขาเชื่อว่าความสบายเกินง่ายเกินคือจุดเริ่มของความชิบหาย ชอบพกแบงค์พันเป็นปึกๆแล้วก็โม้ให้ทั้งคนที่อยากฟังแล้วก็คนที่ไม่อยากฟังช่วงว่างจัดนี่ไปซื้อเหรียญทองคำนะครับเหรียญละ สองหมื่นห้าพัน บาทโยนเหรียญทองคำแท้ใครไปสุดชนะ ซิงเจียยู่อี่ซิงนี้ฮวกไช้วันนี้ยิ่งกว่าอั่งเปาตัวตัวไกด์อั่งเปาซองที่ใหญ่ที่สุดครับเพราะวันนี้แชมป์จัดไปเล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่ธรรมดาทำไม่เป็นจะมอบอั่งเปาให้กับพี่น้องแชมป์จัดไปทุกคนซองละ 200 ล้านบาท เพราะวันนี้ นักกีฬาหลายคน มีล้านหนึ่งก็หมดมีสิบล้านก็หมดมีร้อยล้านก็หมดมีพันล้านก็หมดมีหมื่นล้านก็หมดวันนี้ มีสามอั่งเปาจะมอบให้เลือกแบบไหน up to you คนแรกนี่ต้องเรียกว่าเป็นคนในฝันของคนยุคใหม่ฮะเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยีรวยตั้งแต่อายุยังไม่เลขสามอ่ะยี่สิบกว่าก็รวยแล้วชอบพกแบงค์พันเป็นปึกๆแล้วก็โม้ให้ทั้งคนที่อยากฟังแล้วก็คนที่ไม่อยากฟังฟังวันๆก็เอาแต่โม้กับเมาช่วงว่างจัดนี่ไปซื้อเหรียญทองคำนะครับเหรียญละ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ท่าเรือครับโดยเล่นเกมกับเพื่อนปกติคนไม่มีตังค์จะเขวี้ยงหินเนี่ยว่าหินของใครไปไกลที่สุดนี่โยนเหรียญทองคำแท้ใครไปสุดชนะ แล้วเวลาเมาเนี่ยกลางคิดว่าเงินเป็นใหญ่ฮะเมื่อพนักงานโรงแรมบอกเออพี่ครับโคมไฟของโรงแรมเสียหายโคมไฟนี้หมื่นกว่าบาทครับ มึงเอาไปเลยแสนหนึ่งเอาไปสิบเท่าแล้วไปไกลๆทีนคือ แล้วไม่กี่ปีต่อมาก็ตามคาดฮะเขา หมดชืด ส่วนคนที่สองเนี่ยเป็นชายในฝันที่เงินเพียบความรู้พร้อมจบจากมหาลัยที่ดีที่สุดและก็ดังที่สุดในโลกเป็นผู้บริหารธุรกิจการเงินมีความรู้เรื่องธนาคารการลงทุนบริหารความมั่งคั่ง ถูกโหวตเป็นนักธุรกิจที่สุดแสนจะ perfect เป็นหนึ่งใน สี่สิบ นักธุรกิจอายุไม่ถึง สี่สิบ ที่อนาคตไกลเจ๋งที่สุดในอเมริกาเขามั่นใจในความเก่งและก็ความรู้ของตัวเองและเป็นคนหน้าใหญ่ฮะ บ้านเนี่ยมีถึงสามหลัง หนึ่งในนั้นเป็นบ้านที่มีเนื้อที่มากกว่า ห้าพัน ตารางเมตร ก็เกือบหนึ่งสนามฟุตบอลเนี่ยนะฮะ มีลิฟต์ส่วนตัว มีห้องอาหารและก็ dance floor ที่อยู่เหนือสระว่ายน้ำในร่ม และในบ้านมีถึงสองสระว่ายน้ำ จอดรถได้เจ็ดคัน สิบเอ็ด ห้องน้ำ แค่ค่าดูแลต่อเดือนก็ประมาณ สอง ล้านบาทแล้ว การใช้เกินตัว การอยากให้คนชมว่าเท่ ทำให้เขาเสียบ้านหลังนี้และอีกสองหลังในเวลาต่อมา ไม่ถึงครึ่งปีต่อมาเนี่ยมีอีกคนที่เราทุกคนทึ่ง แต่เราทุกคนสามารถเป็นได้ครับ โรนัลด์ รีด ที่มีอาชีพที่หลายคนงง เป็นเด็กปั๊มและภารโรงทำความสะอาดในห้างเนี่ยนะฮะ เขาเลือกเกิดไม่ได้ เขาเลือกรายได้ไม่ได้ แต่เขาควบคุมอารมณ์ตัวเองโดยไม่โลภ เป็นคนมีแบบแผนได้ดีกว่าคนทั่วไป เขาเป็นคนแรกในตระกูลที่จบม หก และกว่าจะจบนี่ ทุกวันต้องภาวนานะฮะ ภาวนาว่าขอให้มีคนใจดีพาเขาไปโรงเรียน เพราะเขาไม่มีรถ เขาทำงานซ่อมรถในปั๊มน้ำมัน gas station ยี่สิบห้า ปี เขากวาดพื้นทำความสะอาดในห้างอีก สิบเจ็ด ปี แต่ตอนนี้เขาเสียชีวิตในวัย เก้าสิบสอง ทายดูสิครับ เขามีทรัพย์สินรวมเท่าไหร่ สองร้อย ล้านบาทฮะ เป็น top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันเท่ากับว่าในทุก หนึ่งร้อย คนเนี่ยเขาจะมีมากกว่าอีก เก้าสิบเก้า คนเลยทีเดียว เขาทำยังไงอ่ะ ซึ่งทุกคนทำได้อ่ะ เขาขยันแบบไม่โทษโชคชะตา เขาไม่อายทำกินและไม่ตายเอาดาบหน้า เขาไม่เคยพูดคำว่าของมันต้องมี เขาเชื่อแค่ว่าหาได้เท่าไหร่ต้องใช้ให้น้อยกว่านั้น ตอนเขาอายุ สามสิบแปด เนี่ย เขาซื้อบ้านในราคา สามแสน บาทในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถ้าเทียบกับวันนี้ก็คือ ประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาท และก็อยู่บ้านหลังนั้น ห้าสิบสี่ ปีถึงวิสุดท้ายในชีวิต เขาไม่เชื่อในการรวยทางลัด เขาไม่ซื้อหวย เขาไม่เล่นพนัน เขาลงทุนในหุ้นที่ไม่หวือหวาแต่มั่นคง ไม่ลงแบบซื้อเช้าขายเย็น เขาลงแบบไม่กะถอน มีเงินเหลือเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้มัน compound เพิ่ม จนวันตายเด็กปั๊มภารโรงสามารถมีทรัพย์สินถึง สองร้อย million บาท และความฉลาดของเขาคนทั่วไปโอ้โห ลูกหลานสบายแน่ไม่ฮะ เขาเชื่อว่าความสบายเกิน ง่ายเกิน คือจุดเริ่มของความชิบหาย จาก สองร้อย ล้านนี้ฮะ เขาแบ่งออกมาแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าสิบ ล้านให้ลูกหลานคนในครอบครัว แต่อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านที่เหลือ ให้ไปสร้างสองสิ่งที่สำคัญที่สุดของคน คือห้องสมุดและโรงพยาบาล เป็นไงครับพี่น้องแชมป์จัดไป ช็อตเด็ดจากเด็กปั๊มภารโรงสู่คนดีมีร้อยร้อยล้าน บทเรียนสำคัญก็คือ วินัยพฤติกรรมสำคัญกว่าความรู้และความโลภสิ่งที่เหนือกว่าซิงเจียอยู่อีสิ่งนี้ฮวกใช้ ได้ซองแดงแล้วรีบเอาไปใช้ หรือจะใช่สู้แชร์โชว์นี้ แล้วไม่ได้มีแค่นี้ฮะ พี่น้องแชมป์จับไป สามารถจะพัฒนาความสามารถในการใช้ตังค์ ในตอนถ้านักกีฬาที่มีเงินร้อยล้านพันล้านทานข้าวมื้อละสี่หมื่นพวกเราคนทั่วไปควรทานมื้อละไม่เกินเท่าไหร่ ซึ่งส่วนใหญ่ทานเกินตัวทั้งราคาและน้ำหนัก เพราะรักจึงจัดไปซิงเจียอยู่อีสิ่งนี้ฮวกชัยสิ่งที่เกียงคัง A genius is a person who can do the average thing when the rest lost their minds. เทพคนจริงไม่ต้องทำสิ่งมหัศจรรย์แต่ทำสิ่งธรรมดาธรรมดาในวันที่ทุกคนหน้ามืดงมงาย คุมรมไม่อยู่